Remix by DJ Pao Remix.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันหืม
อยู่ที่ไฮพาร์คค่ะ
อยู่ไฮพาร์คใช่ไหมไฮพาร์คก็คือเป็นสวนใจกลางเมืองซิดนีย์เลยนะคะ เป็นสวนใหญ่เลยนะคะ
ใช่
มีอยู่2ซีก2ฟากนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางสวน แล้วด้านหลังของเราตรงนั้นจะเป็นโบสถ์พระแม่มาเรียค่ะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ของที่นี่นะคะ ด้านหลังตัวนี้เห็นชัดเจนนะคะ โบสถ์สวยมาก วันนี้อากาศดีดีนะคะ ก็เลยพาเอมมี่มา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหว้ขอพ้รกันนะคะ
อู ทำไมถึงต้องเป็นแอมมี่มาขอพร
เนี่ยชอบดูดวงเรื่องไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับ แล้วก็ที่สำคัญเอมมี่อยากเป็นมาดาม อยากอยู่ที่นี่ ทีเนี้ยพี่ก็เลยว่ามี trick มาให้คือย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนนะคะพี่ได้ดูดวงกับหมอดูผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะท่านก็แนะนำมานะคะหลังจากที่พี่ดูดวงเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องหน้าที่การงานความรักสุขภาพครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาก็ถามมาตอนท้ายนะเขาก็ถามว่า ตอนนี้หนูอยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียใช่ไหม หนูอยากได้ PR ของออสเตรเลียไหมล่ะ หนูอยากเป็นประชากรของประเทศออสเตรเลียไหม เขาก็ถามมาอย่างนี้ พี่ก็เอาอยากสิ เราต้องทำไงบ้าง เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะหนูอยู่ซิดนีย์แล้ว เขาแนะนำให้มาสักการะบูชากราบไหว้สองสิ่งนี้เท่านั้น เอมมี่พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวจะไปไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะพาเอมมี่มาไหว้ที่แรกนะคะไหว้พระขอพรที่แรก คือตามความเชื่อน่ะคนไทยเนี่ยเวลาเราไปอยู่ที่ไหนนะคะจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไปลามาไหว้ไปไหว้ขอพรสักการะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นั้นๆก่อน
ค่ะ
ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขานับถือศาสนาคริสต์เนาะคาทอลิกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตามหลักศาสนาของเขาก็จะมีโบสถ์ที่เรามาแล้วก็อีกที่หนึ่งคือ CaptainCook CaptainCook คือ นักสำรวจนักเดินเรือแล้วก็ค้นพบ ทวีปออสเตรเลีย คือเขาท่านไปค้นพบเกาะนิวซีแลนด์ก่อนนะคะเมื่อปี 1769 หลังจากนั้นก็มาค้นพบที่ออสเตรเลียแห่งนี้นะคะ แล้วคืออย่างเป็นทางการได้ประกาศให้ออสเตรเลียนะคะ เป็นอาณานิคมภายใต้ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 1770 หนูคิดดู อันนี้หนูน่าจะขนลุก คือวันนี้เมื่อ 250 ปีที่แล้ว
จริงดิ
ใช่
Oh my god
นั่นแหละ วันนี้ก็คือเป็นวันดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาขอพ่อบ้านพ่อเมืองของเขานะคะ
ต้องได้นะ
ใช่ ขอเลยว่าหนูอยากอยู่ที่นี่ อยากเป็นคนที่นี่ จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ จะ
โอเค
ก็น่าจะหาสามีเนาะง่ายสุดเนาะจะได้เป็นมาดามที่นี่ เราไปขอกัปตันคุก กัปตันคุกอยู่ที่นี่ค่ะ
Remix by DJ Pao Remix.
พอแล้วใช่ไหม
ขอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดินอยู่ตรงไหน
ดินอยู่นี่ไงดินนี้นะ
ไปหาดินแล้ว ใช่ค่ะ
เยอะไหมคะ
เอาไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะโปะต่อหน้าเลย หน้าท่านเลย มันเป็นความเชื่อนะคะ ใครจะทำตามเอมมี่ก็แล้วแต่เนาะ
ใส่ตรงไหน
เออ สาธุ ขอให้คำขอตรงนี้เป็นจริงนะคะ
ดินเต็มหัว <laughs>
เราไหว้กัปตันคุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเอมมี่ก็จะพาไปต่อที่โบสถ์พระแม่มาเรียนะคะ
ค่ะ
โบสถ์อยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงด้านหน้านู้นนะคะ
しまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い影だけ
เอมมี่ลมมาดูหัวเถิกนะ ตอนนี้ด้านหลังเรานะคะ ด้านหลังตรงนั้นคือโบสถ์พระแม่มาเรียนะคะ หรือ St.Mary Cathedral นะคะ อีกที่หนึ่งที่พี่จะพาเอมมี่มาไหว้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ขอเล่าประวัตินิดนึงนะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ของซิดนีย์แล้วก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ เขาสร้างขึ้นมาเมื่อปี 1820 แล้วก็หลังจากนั้นปี
อ๋อ
1865 เนี่ย เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นก็คือไฟไหม้ค่ะ โบสถ์ที่หนูเห็นนี่คือเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะคะ ทับที่เดิม ตรงเนี้ยกว่าจะแล้วเสร็จนะคะ เขาสร้างการบูรณะกันเกือบ2ชั่วอายุคนนะเอมมี่ คิดดูสิ
อ๋อ
มีการสร้างมีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นหนูมาขอพรที่เนี่ยหนูต้องปังแน่ หนูต้องได้แน่สิ่งที่หนูอยากได้นั่นแหละ
สาธุ
เดี๋ยวหนูจะต้องเข้าไปด้านในค่ะ จะต้องทำอย่างที่พี่บอกค่ะ เวลามาถึงแล้วจะเข้าไปด้านในนะคะ เข้าไปปุ๊บหนูก็ตรงปรีเข้าไปขอพร พระแม่มาเรียก่อนนะขอพรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บหนูก็เดินมาด้านหน้านิดนึงจะมีพระเยซูตรึงไม้กางเขนอยู่หนูก็มาไหว้ขอพระเยซูอีกทีนึงแล้วก็จุดเทียนถ้วยอะค่ะเขาจะมีเทียนอยู่ถ้วยเทียนวางตรงนั้นหนูก็จุดขอพรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ โอเค
เหรียญ2ดอลเดี๋ยวเหรียญ2ดอลอยู่ไหนที่หนูเตรียมมา
<chuckles> เต็มเลยในกระเป๋า
เดี๋ยวค่อยให้โชว์ เหรียญ2ดอลที่เตรียมมาอยู่ประมาณ 5-6 เหรียญนะคะ แล้วก็ไปหยอดตรง ตู้บริจาครอบๆจะมีตู้บริจาคอยู่ตอนนี้เขาพัฒนาจะแถบเป็นการ์ดก็ได้จ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะคะ
<chuckles>
แต่เราเน้นใช้เหรียญ2ดอลเท่านั้นนะคะหนูก็ออกมาด้านหน้าอีกนิดนึงจะมีอ่างน้ำมนต์อยู่หนูก็แตะอ่างน้ำมนต์ตรงนั้นน่ะชโลมหัวล้นๆของหนูตรงเนี้ย <laughs> ชโลมเข้าไปค่ะเอาน้ำมนต์ประพรมหัวตรงนั้นเป็นการเสร็จพิธีค่ะในการขอพรในครั้งนี้นะคะ
โอเค
Remix by DJ Pao Remix. しまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い影が君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちは。
วันนี้เราสองคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูหน้าตาเอมมี่อิ่มเอิบมาก
ค่ะ สบายใจสุดๆ
ใช่ไหมได้ขอพรได้อิ่มบุญคือจะบอกว่าอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านไหนจะเชื่อไม่เชื่อยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครจะตามรอยพวกเราจะมาก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์มาได้ว่ามาแล้วกำลังรอดูอยู่ว่าจะได้ไม่ได้ยังไงนะคะมาบอกกัน
เดี๋ยวมาส่งข่าวอีกทีนะคะ
<laughs> เดี๋ยวมาส่งข่าวมาอัปเดตกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้กำลังใจพวกเราด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้เฟเฟ่และเอมมี่ต้องไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องไปที่อื่นต่อนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย